You will have this place in the name of the Lord. I command you to go back where you come from. Let your soul return to the earth. Let your body return to the dust. So be the will of God. โอเคพี่ซีดไบเกตตอนนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะสำหรับรายการพีซีทีวีและก็มาอยู่กันในเกมผีชั้นนำอย่าง Demonologist ซึ่งมันทำการอัปเดต map ใหม่มาเป็นทางด้านของ map Deadwood House หรือว่าบ้านตายนั่นเองนะตอนแรกคุณนึกว่าเป็นฮีโร่ใน HON นะ ก็เดี๋ยวจะมาลองดูกันว่ามันหลอนหรือเปล่าสำหรับใครที่จำไม่ได้นะครับเกมนี้เป็นเกมที่เมื่อเราทำการเข้าไปในห้องห้องใดห้องหนึ่งแล้วมันจะมีการ jump scare แบบสุ่มซึ่งไอคลิปที่แล้วไปลองวิ่งดูมันไม่มี jump scare อะไรเลยน่าจะ bug นะแต่ว่ารอบนี้น่าจะทำการปรับปรุงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอเคไป let's go กันเลยน้องๆกด ready แล้วก็ไปกันเลย
โก
เล่นมาตั้งนานเพิ่งเวลหนึ่งเองเหรอเมื่อกี้เห็นแวบ
พวกพี่สองคนในเรื่องหนึ่ง
ไม่เคยสำเร็จเลย
ๆก็พวกกูมันฝีมือปานกลางด้วยว่ะ
แต่หยิบแค่ของสำคัญ
ทีนี้ของสำคัญก็คงต้องเป็นไฟฉายนะแล้วก็นี่ไงไม่เห็นมาเพื่อเสพบรรยากาศโดยเฉพาะเลย
ไม่ก็เกณฑ์ ไปเข้าไป
อุ้ย
กูเรียกเลยแล้วกัน
เรียกอะไรดิ
เอาเรียกไม่ได้แล้วยันหมดแล้ว
นี่กูมียัน
เอาเลย
ระเบิด
เฮ้ยไฟจะดับ
จุดเร่งสถานะมันออกมา
เฮ้ยบูมแบบพอมึงเอายันออกมาไฟที่บ้านกูจะดับเลยเว้ยแบบปิ๊บเลยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยมีคนอยู่
มีคนวิ่งผ่าน
มันมึงเห็นปะ
เห็น
มันวิ่งผ่านไปอ่ะกี่โมงไหนเฮ้ยมันเซฮัลโหลเราอ่ะดูดิ
ไหน
นี่คืออะไรอ่ะ
มันไฮ ไฮ
รอยเลือดเอ้ยนั่นไม่ให้อ่านป่ะ
ไหน
ไฮ
มีอะไรให้อ่านลองอ่าน
นี่ไง
เนี่ยตรงเนี้ยมาดูดิ
กีกาส <laughs> อะไร
ไอ้เหี้ยเฮ้ย
อะไร
กูเห็นคนเดียวเหรอ
โดนอะไร
ผีมัน jump scare จอกูเป็นตัวแบบใส่ชุดแต่งงานอ่ะ
เอาแล้วเอาแล้ว
ซีกรัส
เออพอมึงพูดปุ๊บมันโผล่ใส่จอกูเลย
เอาแล้ว
ไม่มีไปต่อ
ไปต่อเลยเสพบรรยากาศ
ไอ้เหี้ยแล้วทำไมต้องเป็นกูคนเดียวเสมอเลยวะ
ถือไม้เขียนกันไว้ด้วยเผื่อตาย
ถือไม้กางเขนไว้เผื่อตายโอเคไปกันต่อ
เฮ้ยห้องซักผ้า
เฮ้ยห้องซักผ้าโอเคเดินไปเรื่อยๆน้องเกมนี้มันเป็นเกมเดินค่อยๆเดินไปว้าย
ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน โดน
<laughs> แบบที่มึงโดนเลย
แต่ว่าโดนแล้ว
ชุดขาวไหม
<laughs> ชุดขาวๆโคตรเอาเลยพี่ <laughs> โคตรเอาเลยพี่ไหนดูซิมีทางอะไรอีกตรงนี้มีทางแบบน่ากลัวมากเลยเป็นทางยาวเลยตรงนี้เลยถ้ามันโผล่ตรงนี้แล้วก็
เหี้ย เอ้ยห้องลับเหรอ
Come out now
เฮ้ยเนี่ยโมโหเลยจุดไฟละ
ไฮ
ให้
ฮัลโหลฮัลโหล
Ghost come here spirit show us
เฮ้ยแต่ห้องเมื่อกี้เราไม่ได้ไฮตอบมันอ่ะเราไปไฮหน่อยไหม
ไปไฮหน่อยไป
ลอง
เออเนี่ยไฮเนี่ย
ไฮ
ไฮ
โอ้ย
โอ้ยยกเลย
จริงๆด้วยกูเองอ่ะ เอ้าแค่นี้เหรอ
แค่ละแล้วรอยเลือดก็เยอะขึ้น
เฮ้ย
รอยเลือดเปลี่ยนอ่ะ
ไฮ
ไฮ
ใช
ไฮ
่
ตรงนี้เหมือนต้องมีอะไรสักอย่างแน่นอนอ่ะ
ใช่
ใช่
เมื่อกี้ไม่รู้เลยว่าอะไรอ่ะแต่ผ่านหน้าไปเฮ้ยแบบนี้แม่ง
เฮ้ยนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มาดูดิ
ไอ้บูชายัน
เฮ้ย
ไฮไฮ
ใช่
ไฮ
เฮ้ยระเบิดเลย
ใช่ใช่
เฮ้ยบูชายันเสาบ้านเหรอ
เนี่ยเสามงคลของพระสูอะ เสากระจอก
เฮ้ยเออว่ะ
เฮ้ยเรา อาจจะต้องเดินวนเรื่อยๆเพราะเราไฮมันแล้วไง
เออ
ไฮไฮ
โดนหลอก
เห็น
โดนหลอกแล้ว
เหี้ย
ไอ้กูกำลังวิ่งมาโผล่ใส่กูมา
เฮ้ยเมื่อกี้มึงเจอพ่อครัว
พอคนตัวเล็กด้วยเมื่อกี้
เฮ้ยทำไมมันมีผีสองตัว
เอาเรื่องอยู่อ่ะแบบเนี้ย
ฮัลโหลฮัลโหล
Give us a sign please <laughs> มึงไปเล่นมันระเบิดเลย
ผมว่าระหว่างนี้เราลองแบบทำพิธีดูไหมเผื่อมันมี jump scare มาเพิ่ม
เฮ้ยมึงดูบนข้างบนเราดิ
เฮ้ยเออว่ะ
บูชายันเอ้ย
ห้องนี้เหรอ
ทุกคนกด J
ทุกคนกด J
Evidence
Evidence
ตัวอะไรก็ได้เลือกเลยเป็นชื่อตัวอะไร
เอาเป็นไอ้นี่
ตัวผู้หญิงอ่ะมึงคิดว่าตัวชื่ออะไรวะ
ชื่อเย
เรดไหม
ยูเอ
ชื่อยิน
โบดเลยไปเดี๋ยวผมไปทำ quest เสริมให้พวกพี่เดินชมกันไป
เฮ้ยพวกพี่เสพไปพี่เราไปเสพสม จิน <laughs> พี่ตามมาสิวะ
แป๊บแป๊บกูดูรอยเลือดเดี๋ยวเผื่อมันบอกอะไรเรา เลือดมาทางเนี้ย
มันบอกว่าให้เราถ่ายรูปผีแบบชัดๆให้ผีเป่าเทียน
เฮ้ยผีเป่าเทียน
กูเกลียดเหตุการณ์อย่างนี้ใช่ไหมแบบถือเทียนอยู่แบบในหนังอะแล้วมันก็เป่าดับไปเลย
ได้ นี่พี่ <laughs> แล้วพี่ออกมาข้างนอกกันทำไม
พวกพี่อยากจะมาสูดอากาศหายใจสักหน่อยอ่ะ
นี่
เดี๋ยวพี่เอากล้องถ่ายรูปกูมุมกูกล้าเอง
นี่กล้องอยู่นี่กล้องนี้
โอเค
เอากล้องมา
เอาไป
มุมกูกล้าเองมุม
เดี๋ยวพี่ให้มันเป่าเทียนให้เอามาเทียนมา
เดี๋ยวผมต้องเอา นาฬิกาไปมองคนวิญญาณนั่งอยู่
โอเคพี่เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไหน
ถ่ายได้นะ
ไหน บุ้ม
เมื่อกี้ กูจุดเทียนใช่ป่ะแล้วมันก็เป็นแบบเพลงซูมอ่ะโห อย่างนี้เลยเว้ย
ลองไปดูไหม
ไปเราไป
ไป
ไปด้วยกันไม่กลัวหรอก
ผมกำลังผมต้องมองแก้วนี้เพื่อหาวิญญาณคนนั่ง
วิญญาณคนนั่งเหรอ
ใช่มันจะมีวิญญาณคนนั่งอยู่มันต้องหาเฮ้ยเจอแล้วอยู่ตรงนี้เลย
กี่วัน อุ้ย
เนี่ยพี่อยากเห็นไหม พี่บูมวางเทียนก่อนแล้วเอานี่ไปเนี่ยเอากระจกแก้วนี้ไปแต่พี่มองมุมเนี่ยมีคนนั่งอยู่
เออ อ่ะ
ใต้คาง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยคนน่ากลัวเลยไปดูดิเหี้ย
ไหนวะ
คิงซ้ายกลางดิ
เฮ้ย
Show yourself
ให้มันเป่าเทียนแล้วถ่ายรูปแล้วเราจะทำพิธีมันได้
แล้วเราจะให้มันเป่าเทียนได้ยังไงวะ
พี่ต้องถือไว้จนกว่ามันจะเป่ามันสู้เอง
เฮ้ย อ๋อตกใจว่าบอกว่าจะกดปิดเปิดอะไรเหี้ยอะไรไอ้ต่อจากไปฉาย
<laughs> น่ากลัวจังเลยอ่ะตอนนี้
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเสียงของอะไรร่วงตรงนี้ห้องนี้
เออว่ะ เสียงอะไรวะ
ไฮ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูถ่ายได้ achievement ขึ้น
ได้ปะ เฮ้ย
เฮ้ย
แม่งกูตกใจมือลั่นเลยเฮ้ย ไม่ได้ตั้งใจนะเมื่อกี้
มันโผล่มาเป็นร่างเนื้อเลยเมื่อกี้
มึงเป็นผีเก๋
ผีสามตัวเลย
เหี้ยผีเยอะจังเลยเริ่มกลัวแล้วเนี่ย
เดี๋ยวผมไปดู quest ให้ว่ามันผ่านเรื่อง
เราไม่เจอซ้อมกันเลยตุ๊กตานี่ไงที่แบบตอกมันน่ะบูมเอามาเล่นดิ
เฮ้ยพี่ทิ้งกล้องได้เลย
เออว่ะ
เออทิ้งกล้องนี่เราก็กูเสียบเลยนะ
ผ่านแล้ว
เออเสียบเลยเสียบเลยกลางห้องนี้เลยพี่หันหลังตรงนี้ตรงนี้หันดูเลย
เสียบเลย
เสียบมันเออ
ไปถือไม้เขียนนะเสียบเสร็จถือไม้เขียนเดี๋ยวพี่ตาย
เฮ้ยมันมาแล้ว
กางเขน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 
ไม้เขียนพี่ ถึงเกมไว้ถึงเกมไว้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยกู
มันหักกูแล้ว
โดนกูโดนกูโดนกูโดนไม่ใช่มึงไม่ใช่มึง
กูโดนบุมกูโดนเหมือนกันโดนคู่เลย
โดนสองคนพร้อมกันเลย
โดน
ใช่เหรอ
เลยใช่โดนคู่เลย
ไอ้เหี้ย
กูโยนเลยตุ๊กตาปัญญาอ่อน
วางไว้ วางตรงเลือดดิเออนั่นแหละ
วางไว้ วางไว้เดี๋ยวผมไปเอาอีกเทียนหนึ่งมาให้มีสองเทียน
โอเคพี่ระหว่างนี้เราก็เดินไปเสพ
ดูผลงานไหม
บรรยากาศไป
ชมบรรยากาศได้นะ
เราเสพตัวนี้ก็ได้นะกูว่าแบบสว่างอ่ะ
เอ้ยเริ่มกลัวแล้วเหรอ
คือมาคือเราไม่มีไม้เขียนไงบูมเดี๋ยวเราแบบไม่ได้เล่นนะเว้ย
ม
อ๋อั
นยังมันหักแค่ครึ่งหนึ่งใช่ไหมยังเหลือครึ่งหนึ่งยังเหลือครั้ง
เออเดี๋ยว มาหมดเลยอ่ะ
มึงยังม
เอาหมดเลย
ี
เอาของกูยังมีว่ะ
ก็กูบอกกูโดนไอ้ขี้โม โอ้ยเหี้ยตกใจเบรกเกตไปเลย ไอ้เหี้ยเดินมาหน้าสว่างเลย
ใช
ผมมาจุดเทียนเพิ่มไปหลายจุด
่
Show yourself show yourself
เฮดอาร์
เปียโน
อยู่ห้องเปียโนในห้องนี้ห้องเปียโน
เออเราเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆอุ้ย
โอ้ย
ใช่เลย
ตายเลย
เชี่ยจับสแกร์ออกบ่อยนะ
เออเมื่อกี้เราเจอสี่ตัวแล้วนะที่แบบไม่ซ้ำกันเลย
ไม่เหมือนด่านโรงพยาบาลร้างที่เราเล่นเลยไม่ออกเลย
เออ
เฮ้ยห้องนี้มันอยู่ห้องนี้เลย
ใช่เออ
ใช่
วิสกี้
มันอยู่ห้องที่มันโชว์ร่างเนื้อใส่เราอ่ะอันนี้เผื่อใครอยากถือ <laughs> มีทั้งเป่ามีทั้งถือเลือกเลย
กูถือเองไอ้เหี้ยแน่จริงก็มาเป่ากูเฮ้ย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 
มันเป่าเหรอ
ไม่มันโยกปัตตภี
เก้าอี้มันโยกโยกเลย
โยกปัตตภีเก้าอี้เมื่อกี้ แชร์
<laughs>
ไป
โอ้ย เหี้ย มันยาวอ่อนเฮ้ย
แม่คลิปนี้มันออกเยอะจริงๆว่ะ
เอออยากออกกล้องเลยไฮ
เบเกตเก็บ
เฮ้ยแม่เอ้ย
เฮ้ยเห็นป่ะเมื่อกี้เห็นป่ะ
เห็น เฮ้ยเราเจอไม่ซ้ำกันตั้ง
ผมเพิ่งจะผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พวกนี้โยกหมดเลยมั่วเลยตอนนี้
เฮ้ย 6 ตัวแล้วอะ
เฮ้ย เออพี่เอาผี6ตัวไอ้เหี้ย
6 ตัวแบบไม่ซ้ำกันเลยอะ
Hello what's up
เฮ้ยไปเก็บบอกให้อ่านทุกอย่างที่อ่านได้บูมมาอ่านสูตรนี่ดิ
เฮ้ยเจีย X เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ห้องเปียโน ห้องเปียโนมันปิดแล้วปิดตายเลย
เฮ้ยมันล่ามัน
ไป
ถือไม้เขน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 
ล่า
ถือถือถือไปไปกูโดนแล้วกูโดนแล้วกูโดนแล้วกูแล้ว
เฮ้ยกู
จะไม่เข็น
กูไม่เฉยกูเฉยกูอยู่หน้าให้กูอยู่หน้าให้
นี่ตรงนี้เดี๋ยวผมโรยเกลือ นี่ตรงนี้
ไอ้พวกมีคัมภีร์มรณะขึ้นมา
safe zone นี่ตรงนี้ safe zone เนี่ยวงกลมเนี่ยวงกลม safe zone
โอเคโอเคโอเคกูเกลือ
ไปเก็บคัมภีร์มรณะดิ
เฮ้ยคัมภีร์มันปิดทางไปห้องเปียโนแล้วอ่ะ
บ้านนี้มีแต่คนตายว่ะเฮีย
อุ้ย
แป๊บนึงเดี๋ยว
คนตายโคตรเยอะเลย
ผมไปดูภารกิจให้เราไม่ให้ทำอะไรภารกิจคือให้เผาคัมภีร์ทุกอัน
5 minutes later.
เฮียเปียโนหายไปแล้วอ่ะ
เนี่ยมันปิดตรงเนี้ย
ไหนวะ
เนี่ยมันปิดตรงเนี้ย
เฮ้ย ก็แค่เก้าอี้เองไม่ใช่เออ
เนี่ยจะมันปิดเนี่ยมันระเบิดมาแล้วเปียโนหายด้วยเผาเอาเปียโนกด
โอ้ย
E เอคัมภีร์กด E
นี่ไงเป็นยังไงล่ะโดนนะดิ
หาอีกหาคัมภีร์อีก
เฮ้ย
เฮ้ยกูได้ยินเสียง
พี่แม่งเห็นให้กูดิ
เดี๋ยวถือไม้เข็น
เรามีไม้กางเขนอีกป่ะซื้ออีกได้ไหม
หมดไม่มีแล้วพี่
พี่อยู่หน้าประตูไว้พี่
กูปิดประตู
ยิงข้างหน้าประตูไว้พี่ต้องกันให้พี่บุ๋ม
ว้าวหน้ายืด อ้า โอ้
อะไรของมันวะ
ไม้เขาน่าจะหักอยู่
ไม่ มันยืดหน้ากูออกไปอ่ะ
เฮ้ยยืดหน้าเลยอะ
แบบหน้ามันเบลอเลยเว้ย
หน้ายาว
นี่ถือไว้คนหนึ่งอย่าเพิ่งเผาไปวางเลยโยนใส่เลยพี่ผมเช็ค
เหรอ ไหน เฮียเผาเลยคัมภีร์ปัญญาอ่อนโอ้ยแกโผล่เลย
ครบแล้ว
เฮ้ย
โอ้ย อันเชิญเหรอ
ก้อย
เรียบร้อยเสร็จแล้ว
จบแล้วเหรอ
จบละ
เฮ้ย เดินมันดมเฉยๆนะ
กลับบ้านได้
ก็คือมันจะไม่หลอกเราแล้วใช่ไหม
ใจไม่ลอง
กูไม่เชื่อหรอกพี่เราลองเดินหาดิ
ผี
ถ้าเสียงบ้านมันเงียบแล้วพี่ไม่มีแล้วไม่อยู่แล้ว
ไม่เชื่อ
jump scare
jump scare
Hi
Hi
Kill me
Kill me
Please please
please
Kill me please.
โอเคพี่ซีดเบรกเกตก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับรายการพิเศษทีวีและก็เกม Demonologist ของเราก็เป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าโผล่มาคุ้มราคาคุ้มคลิปจริงๆเลยนะ ก็หวังจะให้ patch ต่อๆไปก็เป็นอย่างนี้ตลอดนะครับนับได้ว่าน่าจะเป็นเกมชั้นนำเลยทีเดียวเชียวนะจ๊ะก็ใครที่อยากจะเล่นนะครับก็สามารถไปพิมพ์กันใน Steam ได้ว่า Demonologist นะลองโหลดมาเล่นกันดูแบบนี้รับประกันเลยว่า confirm แน่นอนสำหรับพวกพี่นะจ๊ะก็โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนครับสำหรับใครที่มากดไลค์กัน subscribe พวกเราทุกคนต้องขอบคุณขอบใจไปแต่ตะเกียบด้วยจิตนี้ครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
Bye.